เต้นแล้วเฮ้ยไม่เคยคนนั้นมี
ไม่เยอะไปปะ
พูดดังหน่อยลูกไม่ต้องก้มยืนพูดดังนิดนึง
สวัสดีครับ ได้ครับ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
คนเยอะเหมือนกันนะ
ตะโกนมันออกมา
ไม่เรื่องของเรื่องนะไม่มีเอิร์ธไงมันก็เลยตื่นเต้น
เออมันคนเดียวอ่ะวันเนี้ย
เออก็ค่อยๆพูดไม่ต้องรีบ
อ่ะมีมีมีขอพี่ขออนุญาตถามแบบว่าทำไมคู่จิ้นเราถึงแบบทุ่มทุนสร้างซื้อ
เออ
อะไรนะ
สร้อยให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่อะคือจริงๆแล้วทุกเทศกาลแบบว่าอย่างปีใหม่อ่ะมิกก็ซื้อหมวกให้อย่างเงี้ยวันเกิดก็ซื้อของเออกล้องอยู่นี่ดาราใหม่โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
อืม มอง เออ
ครับผมก็อ่ะ
อ่ะทุกทุกทุกเทศกาลเลยนะครับ
ก็ดูเทศกาลก็ซื้อของให้กันอยู่แล้วครับผมอย่างพี่อย่างมิกอะก็ซื้อหมวกให้ซื้อน้ำหอมให้พี่เอิร์ธอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธเขาก็เหมือนแบบรวบยอดแต่ตอนแรกเขาจะซื้อแหวนให้แต่ว่าเราไปชอบกำไรมากกว่าเขาเลยซื้อกำไรให้แทน
เออ อืมอืม
แต่ราคาแบบโอ้โหเจ็ดหมื่นเลยอ่ะ
ราคามันก็สูงอยู่นะ
ช่วยกันออก
จริงปะเนี่ยเอาจริงพี่เอาซื้อคนเดียวไม่ใช่หรอ
ช่วยช่วยด้วยกันนิดหน่อย
อืม
ใช่ครับ
คือเราอยากได้อยู่แล้วเหรอครับมิก
ก็คือไปลองที่ช็อปแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเข้ากับเราแล้วก็น่ารักดีครับผมเขาก็เลยเห็นว่าเออเขาก็เลยซื้ออันนี้ให้แทนใช่
เออ
อันนี้คือแบบว่าเป็นมูลค่าที่เยอะที่สุดที่พี่เอิร์ธซื้อให้เลยไหมครับ
ไม่ครับ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
อืม
เออ
มีอันอื่นกว่านั้นอีกเหรอ
น่าจะเป็นรถฮะ
อ่
อ๋อ
เออใช่เฮ้ยจริงแล้วอะคือคือมิกอะ
า
ซื้อต่อแต่ว่าพี่เอิร์ธก่อนที่แต่ว่าเหมือนได้ฟรีมากกว่าเพราะว่าต่อคือผมซื้อต่อราคาหนึ่งใช่ป่ะแต่ก่อนที่พี่พี่เอิร์ธจะเอาให้มิกอะเขาก็ไปซ่อมมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบราคาเกือบจะเท่ากับที่เราจ่ายไปแล้วเออ
ซื้อต่อเหมือนได้ฟรี
เออใช่ซื้อต่อเหมือนได้ฟรีใช่ครับ
เออ ก็คือเราเหมือนผ่อนต่ออะไรอย่างงี้ปะ
เออ
เหมือนได้ฟรี
เขาให้เออ
ก็คือเหมือนแบบ
<laughs> เหมือนได้ฟรีมากกว่าครับใช่ฮะ
อ่ะ
เออ
ตอนไหนๆก็เข้าเรื่องรถแล้ว
มัน เออมันก็เลยเกิด
ฮะ
เราเราก็ไปขับรถอะไรเกิดอะไรขึ้นครับอุบัติเหตุ
มันเหตุการณ์ อุบัติเหตุนิดหน่อยหรือเปล่า
ก็ชนไปเลยสิครับผม
ทำไมไปเกิดอะไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไม่จริงแล้วอ่ะ คือมิกอะเพิ่งเรียนขับรถใช่ไหมแล้วตอนนั้นอะมิกก็เหมือนแบบอ่าลองขับไปข้างนอกดูแต่ว่าเหมือนตอนนั้นมีมีรถมาตัดหน้าเราครับ
อืม
แล้วมันอยู่ตรงอ่ารถคันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่ตรงกลางรถเขาเลยแล้ว
อืม
อ่า
อยู่เขาก็หักมาเลยอ่ะเออแล้วเราก็ด้วยความที่เราใหม่มากเราไม่รู้ว่าจริงแล้วตรงนั้นเราต้องเบรก
อ่า
ตกใจเหยียบคันเร่งต่อเลยครับผม
ชนรถพ่วง
เออ
เออ
เลยนะ
ก็พุ่งเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็คือตัดหน้าเราแหละ
เออ
ความ
อ๋อ
ใช่
เสียหายมันมันมันเยอะไหมสำ
ไปเช็คมาประมาณเจ็ดหมื่น
เออ
อืม
เออ
อันนี้คือของของเรา
ใช่ ของเราใช่
แล้วอุบัติแล้วตัวเราได้รับบาดเจ็บอะไรไหมลูกอะไรเป็นห่วง
อืม เออตัวเราเองล่ะ
ไม่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยครับแค่มันแบบแบบพุดแล้วมันแบบถลอกแล้วก็มันบุบไปแค่นั้นเองใช่
เราขับไปคนเดียวหรือเปล่าตอนนั้นหรือว่า
ขับไปคนเดียว
เดียว
แบบอยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
นักลง
แล้วพอมันเจอเหตุการณ์นี้มันทำให้เราเริ่มหลอนแล้วเราเริ่มไปลง
เออแบบแบบกลัวแบบไม่กล้าขับรถอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่กล้าอีกหรือเปล่า
ตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าคือเอาจริงๆเรามีรถเราก็ต้องขับอ่ะผมก็ลองผมก็ขับทุกวันเลยตั้งแต่มาแล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบเออเราก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเราก็
เออ
ก็คือคล่องแล้ว
ขับขับได้มากขึ้น ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนครับผม
พอจากเรื่องนั้นมันทำให้เรา save ตัวเองเรามาระวังตัวเองมากขึ้นไหมครับมิก
อ่ามันเหมือนทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะทำยังไงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าชนแล้วมันคงไม่ชนอีกครับผม
อืม เออ
เรียกว่าฟาดเคราะห์ไป
ครับ
เยอะเหมือนกันนะครับฟาดเคอเนาะ
เยอะเหมือนกันฮะ
แล้ว
เออ
เออ
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหมคะพอเรามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
คือตอนแรกอะไม่ไม่ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกพ่อไม่กล้าบอกแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราโพสต์ลง Facebook ครับผมแต่ว่า
ไม่กล้าบอกนะแต่แต่โพสต์ลงก่อน
ไม่ ไม่ไม่แต่ว่าพ่อแม่ผมไม่เล่นเฟซไง
อ่า
แล้วพี่สาวก็แคปจาก Facebook เราเนี่ยไปให้แม่ดูแล้วแม่ก็โทรมาเลยใช่
แล้วผู้จัดการรู้เรื่องไหมครับหรือว่าบอกนางคนแรกก่อนเลย
ผู้จัด ก็ คนแรกคือผู้จัดการที่รู้ครับผมก็คือโทรไปบอกเลยว่า
อืม แล้วเขาก็ด่ากลับมา
เขาก็บอกว่าเออฮะเหมือนเวทนาเราใช่
แต่แต่ในน้ำเสียงเออเนี่ยมันมันมีความรู้สึกอะไรได้ไหม
ผมรู้สึกว่าน่าจะเวทนาแล้ว <laughs> เพราะเราเนี่ยน่าจะสงสารแล้วก็แบบเออเป็นห่วงเราครับผมแล้วก็เหมือนพี่พี่เขาก็มาช่วยดูให้ครับ
เออ
ตอนนี้มิกคือทำงานเยอะแต่ก็ยังขับรถเองไปงาน
ใช่ครับคือผมรู้สึกว่าผมอยากขับรถเองมากกว่าเพราะว่าบางทีเวลางานมันแบบเราไม่อยากไปกวนใครแบบว่าบางทีแบบเขาอาจจะลำบากอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีผู้จัดการอาจจะไม่ว่างก็ได้อะไรเงี้ยผมอยากไปเองมากกว่า
อืมอืมมีแล้วตอนเนี้ยเราซื้อบ้านแล้วมีรถแล้วตั้งเป้าหมายอะไรอีกไหมครับ
ครับ ครับ
เออมิกมีบ้านมิกมีรถแล้วมิกมีแฟน
ยังไม่มีนะ
<laughs>
ก็ต่อเป้าหมายต่อไปน่าจะเป็นเรียนจบครับผม
เออ
เออ
อืมใช่
อะไรที่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอัปเดตกันว่ามันจะมีแบบมี drop ไปบางตัวอะไรอย่างนี้แล้วครับ
ไม่ได้ drop เลยครับ
อ๋อสรุปไม่ได้ drop ก็คือ
ใช่คือก็คือไฟมาเรื่อยๆแหละเพื่อแบบว่าคือเราก็ไม่อยากจบช้าเออตอนนี้มันยังเป็นไปตามระบบขั้นตอนอย่างเงี้ยแล้วเราจริงๆแล้วเราเหลือแค่ปีเดียวแล้วก็จะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อ่า อืม มันทำให้แบบการ balance เวลาเรามันยากขึ้นไหมเพราะว่าเขาบอกว่าปีท้ายๆของการเรียนหมอมันมันหนัก
มันมัน balance ยากเพราะว่าเราต้องไปฝึกงานที่โรงพยาโรงพยาบาลจริงๆแล้วก็เวลาทำงานของเรามันจะเป็นเวลาแบบหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยใช่แล้วเวลาโรงพยาบาลก็คือแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมันทับซ้อนกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาจัดจัดสรรหาเวลาแบบว่าอาจจะสลับวันกันอะไรอย่างงี้ได้ครับ
อืม
ตอนนี้ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ไหมครับว่าเรารักษาสัตว์ไม่ได้
ฮะ
เออทุกคนบอกว่าอยากให้เอออยากป่วยเพราะบอกว่าเอออยากป่วยทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นหมอสัตว์
รักษาคนอะไรอย่างเงี้ย ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ไหม
เขาก็สับสนบ้างครับแต่ว่าผมก็พยายามบอกไปว่าผมเป็นหมอสัตว์นะ
เอออย่างนี้เรียกว่าที่หมอได้ยังครับเพราะเหลืออีกปีเดียวบิ๊ก
ใช่จริงๆแล้ววันวันที่สิบสองเดือนหน้าก็คือจะสอบเอาใบประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใกล้จะจบแล้วใช่
ชุดเก่าก็รับไปแล้วไง อ่า
เรียกว่าว่าที่ก็ก็ได้เออแล้วแต่แล้วแต่คนสะดวกดีกว่าผมว่าอืม
แล้วก็จะได้เห็นผลงานน้อยลงไหมครับเพราะว่าจะไปมุ่งมั่นกับไอ้นี้ให้มันเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ย
อยากจะทำทั้งสองอย่างเลยครับผม
<laughs>
<laughs> ไม่อยากหยุดสักอย่างเลยฮะ
โอเคครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
โอเค
ครับ
ครับขอบคุณ
อ่ะ insert ลูก มองตรง insert วิดีโอไป นางมือไม้มันอยู่ไม่ถูกแล้วเพราะอยู่คนเดียววันนี้
มันอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่มีคนช่วยตอบ
มาแล้วตอบ
ไม่ถอดไม่ถอดดีกว่าไม่ถอดดีกว่า
ไม่ถอด
มาแล้วตอบความด้วยอย่างนี้
เพราะว่างานนี้ไม่รู้มันเราไม่ได้ตรวจหน้างานกันนี่ใช่ไหม
เออ
เมเมหันทำความยัง อ่า
อ่ะไปค่ะ
อ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
เธอเธอฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
นี่มันผอมลงนะเนี่ย
เมคเมคเมคอีกทีนึง หนึ่งสองสามกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสาม
ก็เขาบอกว่าเริ่มแล้วแต่ว่ามัน
ค่ะเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งกล้องนี้นะคะ
ไม่มีมันผอมลงอะเนี่ย
สองหนึ่งสอง
นิดนึง
สอง
เดี๋ยวให้นักเขมวก่อน
ไม่มันผอมลงจริง มีมากระเพียวหน่อยบอกมือหน่อย
อ่ะค่ะเป็นเงา
ไม่ไฟไอ้นี่ไงไฟไอ้เนี่ยมัน
อ๋อโอเค
ไฟอะไรนะแม่ไฟหมุนเออไฟหมุน
มีครับมองกล้องหน่อยนะครับหนึ่งกล้องนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ยยังไม่ทันถ่ายเลย
อ่ะเรียบร้อย
มิกมากล้องนี้ใหม่นะลูก
อาเมกล้องแม่ลูก จบ
อ่ะมีกล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้ค่ะ
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
มีครับ
ใจเย็นๆนะลูกชายเลิกลากใจเย็นลูกชายเลิกลาก
ขอกล้องนี้นะคะขอรูปนะคะ มีมีค่ะกล้องนี้นะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ขอบคุณ